สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ดีเจกฤต แฟมิลี่ วันนี้จะพาไปชิมไปชมนะครับ ร้านเอกหมูย่างเกาหลีนะครับ รวมไปถึงลานนมชาริตามิลเชคด้วยนะครับ ร้านเอกหมูย่างเกาหลีนะครับ อยู่ในเขตตำบลบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรนะครับ หาไม่ยาก อยู่เส้น หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เยื้องๆกับปั๊มบางจากนั่นเองนะครับ หาไม่ยากเลยนะครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างบ้านนาวชิรบารมีกับบ้านไร่สามง่ามนะครับ สำหรับเมนูที่สั่งในวันนี้นะครับ เป็นน้ำบลูฮาวายนะครับ เมนูประจำของดีเจกฤตเขานั่นแหละนะครับ บลูฮาวายนะครับชริตามิลเชคนะครับ สำหรับเมนูที่สั่งในวันนี้นะครับ จะเป็นชุดหมูกระทะนะครับ จะเป็นชุดหมูรวมนะครับ มาพร้อมผัก มาพร้อมวุ้นเส้น มาพร้อมไข่ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ ในส่วนของเมนูทะเลนะครับ ก็จะมีชุดรวมทะเล ชุดรวมหมูทะเลด้วยนะครับ ก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ มีน้ำจิ้มให้ สาม อย่างด้วยกันนะครับ น้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วนะครับ <laughs> ก็เหมือนเคยเนาะ ใครที่รู้จักดีเจกฤตนะฮะ ก็จะรู้ว่าชอบรวมน้ำจิ้มนะฮะ ชอบผสมน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ รวมตามด้วยนะฮะ ผสมตามด้วยนะครับ มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะ คือทุกอย่างอร่อยอยู่แล้วนะครับ พอเอามาผสมรวมกันปุ๊บก็เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สำหรับหมูกระทะเอกหมูย่างเกาหลี อร่อยไม่อร่อยนะฮะ ดูหน้าคนกินด้วยนะฮะ ฟินกันเลยทีเดียวนะครับ นั่งหน้าหม้อกันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับดีเจกฤตนะฮะ ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันเด็กๆนะครับ อร่อยกันทุกคนเลยนะฮะ อิ่มจังสตังอยู่ครบอีกแล้วนะฮะ สำหรับจอเจมส์ชาแนล นะครับ มาร่วม อี พี ด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะ นอกจากหมูกระทะแล้วนะครับ ยังสั่งเฟรนช์ฟรายมาทานด้วยนะครับ รวมไปถึงสเต็กนะครับ สเต็กที่สั่งวันนี้จะเป็นสเต็กหมูพริกไทยนะครับ มีดีที่ซอสพริกไทยนะครับ ซอสพริกไทยที่ราดลงบนสเต็กหมูนะครับ แล้วก็มีสลัดด้วยนะฮะ สลัดผักด้วยนะครับ ที่ต้องบอกว่ารสชาติดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสเต็กหมูพริกไทยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมียำ สามสิบ บาทนะครับ ยำจานละ สามสิบ บาทนะครับ มีหลายยำกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งทานเลือกดูเมนูกันได้เลยนะครับ นอกเหนือจากเมนูที่สั่งในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าร้านเอกหมูย่างเกาหลีนั้นเมนูมีเป็นร้อยเมนูเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูหมูย่างนะครับ หมูย่างเกาหลีนะครับ หมูกระทะนะครับ รวมไปถึงเมนูอาหารตามสั่งนะครับ เมนูยำ เมนู เครื่องดื่มต่างๆด้วยนะครับมันจะเป็นขนมปังปิ้งก็มีนะครับแล้วก็ มีเมนู อะไรล่ะ <laughs> เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะรีวิวไม่หมดนะครับต้องไปรีวิวหลายๆครั้งนะครับสำหรับเอกหมูย่างเกาหลีของเรานะ นั้นยังไม่อิ่มกันหรืออย่างไรนะฮะอิ่มกันได้แล้วนะครับกลับบ้านกันได้นะครับอย่าลืมมาชมมาชิมกันด้วยนะครับร้านเอกหมูย่างเกาหลีร้านนี้ดีเจกฤตคอนเฟิร์ม